จำได้บ่มือสตึก
โอเคครับ
ครับผม มือสตึกจำได้บ่เฮาล่ำแล้วเฮาล่ำฮอดถึงฉากหาแล้วปุ๊บเฮากะ ยืนถวายความอาลัยแล้วเฮากะเข่าโชว์เฮา
อ่ามันนั่นก็เลยผมก็เลยมาถาม
บ่ชัวร์ โอเค ครับผมโอเคเด้อพี่น้องเจอกันในกลุ่มเดี๋ยวผมสิไล่ในกลุ่มดูๆนะครับ เมื่อนี่ผู้จัดการมาเพิ่นอยากขึ้นเวทีสิมาเป็นอย่างไร จะเป็นพระเอกแล้ววันนี้
ไม่
ทำไมไม่ขายของเนี่ยปิดร้านหรือยังเนี่ย
เห็นออกติดให้
โอ้เดี๋ยวเปิดตัวพระเอกโอโลโนโสสุด เดี๋ยวพี่ตั้งชื่อให้พี่ตั้งชื่อให้ใครดังทุกคนนะ บออันซุ้มคอมเมนต์วานหมู่ผมว่าหยังบ่ได้บ่ยอมรับ คอมเมนต์ของแฟนคลับต้องอวยอย่างเดียวนี่แหม่โอ้ยผมเป็นคนยังสั่นอยู่ติแม่นบ่หาละคนว่าผมคือเป็นคนอยู่แบบสมถะอยู่แบบทอมโตคักแท้ แอนปกติอรดีเราฮอดบ่ค่อยอิหยังกับโซเชียลเนาะบ่ค่อยเข้ามาเล่นบ่ค่อยไลฟ์สดบ่ค่อยอิหยังดอกเพราะว่าเราเป็นคนบ่ได้มักเว้าคือผมแต่ว่าผมก็เวลาแสดงออกเวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังผมก็ใช้วิถีชีวิตแบบ พื้นบ้าน พื้นเพที่เป็นจริงอยู่แบบทอมโตเด้พ่อแม่ สอนมาจังสั่นแหม ผมก็คือบ่เป็นตาผิดใจผู้ใดแท้ การแสดงออกของผมเนี่ย การใช้ชีวิตของผมบ่เป็นแต่มีคนอิจฉาเด้เพราะว่าผมตบหมอบตอบขาใส่คน ผมทอมโตใส่คนแหม เฮ้ยจังไดมันมีคน เอาบ่ว่ากันโอเคพี่น้องมื้อนี้อยู่ท่าพระขอนแก่นเด้อกำลังสิแสดงครับ พระเอกโอโลโนโสสุดเพิ่นสิมาขึ้นเวทีนำแต่งให้เราเป็นพระเอกเด้อพี่ปาม เขียนคิ้วใหญ่ๆนั่นล่ะ เนี่ยเวทีใจเกินร้อย จื้นจืนหลังเวที แต่ว่าเขาก็ต้องสามารถนะครับ แต่ละมือมันบ่ได้ง่ายเสมอไปดอกทุกเส้นทางทุกคนนั่นล่ะ มันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบดอกแม้กระทั่ง จักรพรรดิ ที่มั่งมีที่สุดใน จักรวาลนี่ก็ต้องมีมือทุกมือผิดพลาดมือเจอปัญหามือเจออุปสรรค นะครับเพราะว่าคนเฮาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดมาเพื่อ ใส่กรรมเกิดมาเพื่อเรียนรู้ ผมบ่ได้คิดว่าเจ้าของคักกว่าไผแล้วก็ไผก็บ่ต้องมาคิดว่าคักกว่าผม โอเคมื้อนี้วันพระบ่นี่ ทำไมพี่แบบ ดูมีอะไรอย่างก่อนดูปลงมากเลยเอวังก็มีด้วยประการฉนี
เมื่อเช้าเอาพระเข้าบ้าน
โอ้มือเศร้าผมย้ายพระเข้าห้องพระ ข่อยมักแต่เสียงหัวเราะเจ้านี่ละบอสแมนครับผมก็เป็นคนจังสี่ล่ะพี่น้อง นะฮะมาบ่ต้องมีนั่นมีนี่มาให้ดอก บาตมาหาละคนมาโอ้ยแม่ไปก็ไม่ได้ให้มาลัยโอ้ยสาธุแม่แค่แม่คิดว่าอยากให้สิ่งดีๆกันเนี่ยก็ถือว่าใจดีต่อกันมีพระคุณต่อกันแล้ว นะครับแค่มาหามาถามข่าวถามข้าวกันธรรมดาเนี่ยครับ มาถามข่าวถามข้าวกันธรรมดาเนี่ยมากับเขามาหากันเป็นไดลา สบายดีบ่อยู่ดีมีแห้งบ่ กินข้าวแซ่บบ่จังสิมันก็ดีแล้วนะครับผมก็ ทักทายไหวตลอดกับทุกๆคนคือเก่า AB แสดงว่าไม่ยอมรับคอมเมนต์ที่ลบยอมรับอันนี้คือยอมรับเด้นี่ผมก็ยอมรับแล้วเด้ผมก็ยอมรับว่าเฮาก็ บ่แม่นแค่ยอมรับเด้คือเฮาสำเนียกตัวเองอยู่ตลอดแหมปาดมีคอมเมนต์มาว่า AB แสดงว่าไม่ยอมรับคอมเมนต์ที่ลบ อันนี้คือยอมรับเด้ครับบ่อยากใส่คำว่ายอมรับ เพราะ โดย หัวใจด้วยเขาเรียกว่า โดยสันดานของผมเนี่ย เป็นคนที่สำเนียกแล้วก็หู้ตนหู้โตอยู่ตลอด ว่าเจ้าของเป็นไผคือหยัง นะครับ มันก็เลยบ่ต้องใส่คำว่าทำไมไม่ยอมรับ หรือยอมรับหรือไม่ยอมรับ บ่ใส่คำนี้เลยครับเพราะผมด้วยสันดานของผมเนี่ยเป็นคนที่บ่เคยลืมคำพูด และสำเนียกตัวเองอยู่ตลอด ว่าเป็นไผ คือผู้ใดซ้ำใด นะครับ อาจจะเป็นคำที่แรงเด้แต่ว่าถูกต้อง ชีวิตผมบ่มีคอนเทนต์ซ้ำ สิ่งที่ปรากฏ อยู่ในไซก็ตามแต่มันคือชีวิตจริง และผมก็พอใจว่า กระแสสิมีมากมีหน่อยส่ำใดผมบ่รู้ล่ะ แต่ผมก็เฮ็ดงานของผมไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆตั้งแต่บ่ทันมีวงเป็นของเจ้าของจนมีวงของเจ้าของ มา10 ปีนี่ ก็บ่จมเด้กับพ่อไปพ่อมาอยู่แม่นบ่ได้ดีได้ดังได้เด่น ทะลุฟ้าหรือมีกระแสเปรียงปังมากมายมันก็อยู่ได้แหมผมก็พอใจกับวิถีชีวิตของผมแบบนี้ แม่นครับไปหากันก็มีแห้งใจ ก็เคยเป็น FC อันพี่จิราพรอันนี้ผมเว้าให้พี่พิจารณาด้วยปัญญาด้วยสติปัญญาของเฮาที่เกิดเป็นคนในยุคที่มันเจริญแล้วเด้พี่ฟังผมเว้านี่เข้าใจบ่ เข้าใจอยู่บ่หรือจังใดหรือมันมีอคติอยู่ส่วนหนึ่งส่วนใดบ่ หรือแนวใด พยายามอดทนอดกันแล้วก็วางใจเป็นกลางเด้อครับ กะสั่นนี่สิไปหาคิดกับคนไปทั่วทีปเด้ มันสิทุกข์ใจเจ้าของ เอื้อยจิราพรมันเฮาคนเฮามันยุคเนี่ยมันยุคที่มันเจริญแล้ว เฮามีพ่อมีแม่มี ศาสนามี สิ่งดีงามที่บรรพบุรุษเฮาปลูกฝังมาเนี่ยเฮาต้องให้เกียรติเพิ่นเด้ ห่างเที่ยเฮา แสดงอาการหรือคำเว้าอีหยังที่มัน เกินกว่าเหตุหรือเลวร้ายจนเกินไปนี่ เฮาสิถือว่าเป็นการแบบ ลบล้าง จิตวิญญาณหรือปัญญาดีๆที่บรรพบุรุษมันฝากฝังเฮาเอาไว้เด้ครับ ผมเว้าลึกไปบ่นี่ นั่นล่ะเวลามันขัดคน โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายรูปกับเจ้าภาพก่อน แล้วล่ะครับครับผมแป๊บนึงครับ